ใจเย็นๆนะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสอะไรเลย เราก็แค่ทำตามหน้าที่ของเราเท่านั้นเอง
ใช่
อย่าไปคิดอะไรมากเลยนะน้องนะนะว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะ เรามาทำอะไรก็ได้ให้หายเครียดกันดีไหม
ทำอะไรดีนะแม่
กุ้งอบวุ้นเส้นไงล่ะ น้าอยากกินมาก ไปพ่อไปทำกันเถอะ
โอ้ยนะครับนี่ผมอุตส่าห์เล่าให้ฟังนี่พวกนะจะไม่มีคำปรึกษาดีๆให้ผมบ้างเลยเหรอครับ
ปรึกษากุ้งอบวุ้นเส้นไง
เฮ้ยเอิร์ธ เป็นยังนี่คือส่งเขียดแท้ เฮ้ยอย่าบอกนะว่า แกไปทำแพรท้องอ่ะ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแพรวเลย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า ไปทำยาของแพรท้องอ่ะ
3 เดือนแล้วเฮ้ย จะบ้าเหรอ บ่มีไผ่ท้อง
เอาบอก
สมองไม่ได้คิดเนี่ยบ่เป็นตาสิแตก คือบริษัทฉันมีปัญหาต้องปลดพนักงาน แล้วฉันต้องเป็นคนไล่ลูกน้องฉันออกคนหนึ่ง
แกก็ทำงานเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะหาการไล่คนออกเนี่ยก็เป็นหน้าที่แกไม่ใช่เหรอ
ก็ลูกน้องที่ฉันไล่ออกฉันรู้จักด้วยไง และที่สำคัญนะเว้ย ตอนนี้ที่บ้านเขาเนี่ยกำลังมีปัญหา ถ้าโดนไล่ออกตอนเนี้ย ชีวิตลำบากแน่ๆ
นี่พี่เอิร์ธ จ้า สิเครียดเฮ็ดอย่าง คือบริษัทพี่เป็นคนสั่งพี่ไม่ได้สั่งซะหน่อย จะไปรู้สึกผิดทำไม
ใช่ใช่
ผิดสิคะ คุณเอิร์ธไปไล่คนออกแบบนั้นได้ยังไงอะไม่คิดถึงจิตใจเขาบ้างเลย แย่นิสัยเลวมากตายไปตกนรกก็ไม่ได้ผุดได้เกิดแล้วค่ะ
เฮ้ยอะไรพี่มาด่าผมทำไม ผมไม่ได้ฆ่าคนตายซะหน่อย
ไม่ฆ่าก็เหมือนฆ่าแหละ
เฮ้ยพี่พอลล่าจะอินอะไรเบอร์นั้นนะพี่
ก็พอลล่าเพิ่งโดนไล่ออกเนี่ย
สบายใจละ คนหนึ่งเครียดที่โดนไล่ออก อีกคนก็เครียดที่จะไปไล่เขาออก
อยู่คนเดียวก็ฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน